Okay.
เอียงลืมเลย เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ก่อนจะจากกัน เรามาสัญญากันก่อน ว่าจะย้อนคืนมาเจอกันอีกครั้ง จากกันแล้วก็ใช่ละลำเลย เพื่อนเอ๋ยน้ำตาไม่ต้องหลั่งเพราะเราไม่ได้ตายจากกันแค่เจอกันแค่ข้ามคืน ลืมคนคนนั้น ที่เคยทำให้เธอเจ็บ ยิ่งเก็บมาคิด มันก็ยิ่งหนักใจ แต่เขารักเราจริงเพื่อนลองคิดดู เขาจะทิ้งเราไปทำไม อย่าเก็บมันมาใส่ใจ แค่คนที่รักไม่จริง แต่ก่อนจะจากกัน เรามาสัญญากันก่อน ว่าจะย้อนคืนมาเจอกันอีกครั้ง จากกันแล้วก็ใช่ละลำเลยเพื่อนเอ๋ยน้ำตาไม่ต้องหลั่งเพราะเราไม่ได้ตายจากกันแค่จากกันแค่ข้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มคืน
งานทำงานทำงาน
ทำงานนะคะ ก็มีใบงานภาษาไทยมา แต่ก็ไม่ทำนะคะ แต่ก็ยังไม่ทำค่ะ รอลอกเพื่อนน่ารักมาก คนนี้นะคะบอกว่าให้เราทำงาน นี่นะคะ เราก็ยืมโทรศัพท์คนนี้เล่นทั้งวันเลย หล่อมากเป็นที่รักเขาเองแหละ คนนี้เป็นหัวหน้าห้องนะคะ คนนี้ล่ะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อกัด
ชื่อก๊อตนะคะครูน่ารักมากเลย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ลืมคนคนนั้น ที่เคยทำให้เรา เจ็บ อย่าเก็บมาคิด มันก็ยิ่งหนักใจ แต่เขารักเราจริงเพื่อนลองคิดดูเขาจะทิ้งเราไปทำไม อย่าเก็บมันมาใส่ใจแค่คนที่รักไม่จริง แต่ก่อนจะจากกัน เรามาสัญญากันก่อน ว่าจะย้อนคืนมาเจอกันอีกครั้ง จากกันแล้วก็ใช่ละลำเลยเพื่อนเอ๋ยน้ำตาไม่ต้องหลั่งเพราะเราไม่ได้ตายจาก กันแค่เจอกันแค่ข้ามคืน
สวัสดีค่ะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อก๊อต
ชื่อกอชื่อจริงด้วยค่ะ
ชื่อสราวุธโพธิกมล
ชื่ออะไรคะ ไม่เห็นเลย
อ๋อมีควายค่ะ
ชื่ออะไรคะ การดา ชื่ออะไรคะ
เชิญอ่านค่ะ
ชื่ออะไรคะ ชื่อไอค่ะ ชื่อไอนะคะ นี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอมค่ะ
ชื่อแอมนะคะไอคะ
ชื่อกี้ค่ะ
ชื่อกี้นะคะ เรียกเรียกคนนี้ชื่ออะไร ชื่อทรายค่ะ แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ้ยครับ
ชื่อกุ้ยนะคะ คนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อฟอร์ด มองกล้องหน่อยค่ะ จุ๊บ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 ใหม่ค่ะ จุ๊บใหม่ ชื่ออะไรคะ ชื่อชื่ออะไร แบงค์จุ๊บค่ะ จุ๊บเลยจุ๊บครบแล้วนะคะ บ๊ายบายสิคะ บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ บ๊ายบาย
พอ